สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะวันนี้แม่ดาก็มานั่งรอรับ น้องนาเดียเหมือนเดิมนะคะแล้วก็น้องอะไรนะนี่
ฟางกับไอ
น้องฟางน้องฟางก็มารอรับน้องเหมือนกันค่ะ รับน้องไอเดียด้วยนะคะ
มารับฟางอันนี้ฟืนค่ะ
อ๋อเฟิร์นมารับน้องฟาง นี่น้องเฟิร์นมารอรับน้องฟางนะคะเด็กๆก็กำลังเดินมาค่ะเป็นแถวเป็นแนวระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ
ทำคลิปอะไรไม่บอกฉันเลย
เอาก็ทำคลิปรอรับเด็กไงรอรับน้องๆรอรับน้องนาเดียค่ะ
ไม่บอกหนู หนูจะได้ตั้งกล้อง
เห็นไหมคะกำลังเดินมาแจ๋วๆเลยนะคะ โอ้ย นี่นะคะเดินมาแล้วเด้อนักเรียนเนาะ นี่คือโรงเรียนบ้านกกตูมนะคะกกอกกกตูมก็จะมาเรียนด้วยกันค่ะ แต่ก่อนกกอกก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนกกอกแต่ว่าตอนนี้ คนมันน้อยเนาะครูก็น้อยเขาก็เลยให้มาเรียนรวมกันเลยค่ะ เอามาทั้งครูทั้งนักเรียนนะคะมารวมกันที่กกตูมเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเดินมาเป็นระเบียบแบบนี้นะคะ ถ้าเดินไม่เป็นระเบียบครูบอกว่าเดี๋ยวได้กลับไปเรียนใหม่ อ้าวน้องมาแล้ว
สวัสดียังฟางสวัสดีป้ายัง
สวัสดีค่ะ อันนี้น้องอะไรนะ
น้องฟางค่ะ
น้องฟางอ๋อลูกสาว แอน Channel นะคะ
ป้าเจ๋ง วันนี้ลำนะ วันนี้มีลำนะคะไปแต่งตัวมาเลยนะคะ
นี่ นาเดีย ไอเดีย ไอเดียนี่จะเป็นผู้ชายนะคะไอเดียเนาะลูกพ่อมาต่อยนะคะแต่น้องนาเดียนี้จะเป็นหลานของแม่ดาค่ะเป็นผู้หญิงเนาะ ชื่อก็จะคล้ายๆกันนะคะชื่อ
ทำไมหนูทะลึ่งแบบนี้
คล้ายกันคือไอเดียกับนาเดียค่ะ
เอ๊ะ
ก็จะต่างกันตรงที่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายนั่นแหละค่ะ
สวัสดีครับ
นี่น้องๆเขาก็กลับไปแล้วนะคะ
รู้อีกว่าออกกล้อง จะไว้เจอกันค่ะ
จ้าเดี๋ยววันนี้เย็นนี้ก็จะมีรำนะคะมีทั้งรำเด็กๆแล้วก็มีทั้งรำผู้ใหญ่นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวค่อยติดตามดูคลิปตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะนักเรียนก็เยอะพอสมควรนะคะเพราะว่ามันเป็น โรงเรียนใหญ่เหมือนกันค่ะ นี่น้องพลอยน้องพลอยนี่ยิ้มน่ารักมาเลยนะคะน้องพลอย อ้าวน้องนาเดียมาแล้ว มาสวัสดีค่ะก่อน นี่นะคะน้องนาเดียมาแล้ว
ที่บรรเลงบ้านคัดแข็งมากเลย
บ่ตีบัลเล่คัดแข็งมากเลยบ่ลูก มีใครบ้าง นี่ น้องปลาม น้องปาม
เย้
นี่น้องปามยิ้มให้หน่อย
ไปเบ้
เดี๋ยวจังหน่อยก่อน
พ่อซื้อ ถ้าเห็นนี่ปกติมันเลย
ค่ะก็หมดแล้วเนาะนักเรียนเนาะ น้องเดียจะซื้อน้ำไหมลูก
ไม่เดี๋ยวเราไปซื้อขนมที่ในบ้านไปซื้อไอศกรีม
ไปซื้อติม ลูกชิ้นไปซื้อไหม ก็จะมีร้านน้ำแล้วก็ร้านลูกชิ้นนะคะ มาไหมลูกลูกชิ้นน่ะ
แล้วพาเดี๋ยวไปซื้อไอติมเลยค่ะ
ค่ะ น้องนาเดียน้องนาเดียซื้อลูกชิ้นนะคะ นะ ก็ขายดีมากค่ะ ลูกชิ้นเนาะแล้วก็น้ำนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ เอาไปจ่ายเขาลูก
โอเค10 บาท
สวัสดีค่ะ